ทำบุญสร้างกำแพงมีอานิสงส์3ข้อ ข้อที่ 1 ผู้ทำบุญจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ปกป้องปกปักรักษา ข้อที่ 2 ผู้ที่ทำบุญ จะมีชีวิตและทรัพย์สินที่มั่นคงถาวร ข้อที่ 3 ผู้ที่ทำบุญจะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัย และปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง